นอกลู่สุดท้ายไปลำปางไปดูงานแต่งงานที่บอกว่างานแต่งบรรลือโลกครับ ชื่องานแต่งงานบรรลือโลกนั้นบ่าวสาวเป็นคนตั้งนะครับเจ้าบ่าวก็คือคุณวสันต์คำบุญทาอายุสามสิบเอ็ดปีเจ้าสาวครับคุณรัชยาชมพูทิพย์อายุยี่สิบหกปีดูที่หน้างานครับ อ่านป้ายก็จะไม่ทราบว่านี่เป็นงานแต่งงานนะครับ รับของชำร่วยรับบัตรเล่นเกมแล้วก็จับฉลาก ไอโฟน หก ครับ ดูครับ เล่นเกมกันหน้างานเหมือนงานวัดจริงๆและมีคนโชคดีจับสลากได้ ไอโฟน หก ก็มอบกันสดๆไปเลย และถ้าใครรีบมางานลืมซองช่วยงานครับแม่ทางเจ้าภาพก็บริการถึงใจจริงๆครับมีเครื่องรูดการ์ดครับ เอาบัตรเครดิตนะครับมารูดการ์ดได้เลยครับทำพิธีมอบกันก่อนแล้วก็รูดการ์ดครับ จะจะไปเลยครับสุดยอดจริงๆครับนี่อาจจะเป็นงานแรกของประเทศไทยนะครับที่มีการรูดการ์ดหน้างานแทนซองเงินครับ และภายในงานครับอลังการงานสร้างจริงๆโฆษกบนเวทีธรรมดาซะที่ไหนครับสมพลกับอ้นศรีพันธ์ ดูนะครับ สมพลมางานนี้ไม่ได้เป็นโฆษกอย่างเดียวครับจัดเต็มจริงๆร้องเพลงด้วยครับ แล้วถึงพิธีตัดเค้กครับ เจ้าสาวออกคำสั่งเลยครับหอมแก้มก่อน นี่ครับ งานยิ่งใหญ่แล้วก็เป็นงานแต่งงานบรรลือโลกจริงๆหลังจากงานเสร็จแล้วครับถามเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะครับว่า
กันและกันครับ
อะไรคือเหตุผลของการจัดงานแบบนี้
เตรียมการไว้ตั้งแต่ประมาณต้นปีแล้วครับแล้วก็เราอยากให้ทุกคนแบบ
ฟังคำตอบครับ
มาแล้วไม่ต้องเกรงปกติเราไปงานแต่งงานทุกคนก็จะต้องเกรงจะต้องกลัวคนนั้นคนนี้แต่งานของเรานี่คืออยากให้ทุกคน สลัดภาพความเป็นยศคนตำแหน่งออกและให้ทุกอย่าง enjoy ตัวเองเต็มที่
เป็นงานแต่งงานที่โด่งดังทั่วจังหวัดลำปางทีเดียวครับ พบกันใหม่วันจันทร์ข่าวนอกลู่